สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้ จะพามาทำอะไรเซียนตอง
มื้อนี้สิพามาใส่ตะแกรงนะครับ
ตะแกรงเหล็กพอร์ตลม
พอร์ตลมแล้วก็ ใส่ผ้านะครับ
นี่นะครับ เรา
ตอนนี้
จะใช้เป็น
เส้นต้องยึดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตะแกรงเหล็กพอร์ตลม นะครับปิดกัน มดแมลง
มาเริ่มกันเลย
หนู มาใส่น็อต สกรูเกลียวตะปูเกลียวกัน
น็อตแบบหัวร่มนะครับหัวหมวก
น็อตเป็นหมวกร่มนะครับพี่น้อง สกรูเป็นแบบ หัวร่มนะครับ ก็ใส่เข้าไป กันมดกันแมลงกัน หนูนะครับตัวหลักๆหนูกับผึ้งนะครับ เอามาใส่กัน กับช่างสองคนเดิม เพิ่มเติมง่วงแล้ว และหิวข้าวแล้วว่างั้น
เพิ่มเติมท่านได้อาบน้ำ
น้ำก็ยังไม่ได้อาบพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ อย่าไปเสี่ยงดวงกับการอาบน้ำนะครับ หลบเลี่ยงได้ก็หลบเลี่ยงนะครับ
เรียบร้อยแล้วอันนี้
ต่อไปก็จะใส่
ผ่านนะครับ
หน้าผ้านะครับ
หาคือ
หน้าผ้าของเราก็ใส่แล้วตอนนี้ ใส่เข้าไปแต่ยังไม่ได้ใส่น็อต ตะปูเกลียวนะครับ ก็เคาะเข้าไปนะครับ เทียนสองก็ไล่เคาะเข้าไป นะครับปกติก็แน่นพอดี
แน่นพอดีเลยนะครับพี่น้อง
ใส่น็อตผ้าแล้วสวยงาม นะครับ แต่เราก็จะใส่น็อตกันไม่ให้ ไม้โครงไม้ที่เป็นโครงผ้านะครับกระพือ เราก็จะใส่ ตะปูเกลียว ขันอัดเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกัน ว่าช่างตองจะมีวิธี ทำอย่างไร กับหน้าผ้าโดยที่ไม่ให้ สกรูเขา
น็อต
ตีเกลียวขึ้นมา
ไอ้ตะปูนะครับ
ตอนนี้ช่างตองของเราก็ใช้ตะปู
เส้นต้อง เจาะหูไว้แล้วนะครับเราต้องมาเสี่ยงดวงนะครับหาหู
เจาะรู เจาะรูนี่คือการเสี่ยงดวงนะครับว่า รูอยู่ตรงไหน นะครับเจอรูแล้วเราก็แย่เข้าไปครับ พี่น้อง
จักอยู่หม่องใดบุ
ตอนนี้เตียนตองของเราก็งมๆซาวๆนะครับ เจอไหมเจอไหม เหมือนจับฉลากเลยครับพี่น้องเหมือนงมเข็มใต้มหาสมุทรนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ เจอรูอยู่ตรงริมแน่นอน ปั๊บเข้าไปเรียบร้อยเลย
มันอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเจาะเองมากเองก็ได้
เรียบร้อยเลยครับตอนนี้หาไม่เจอนะครับรูตันไปแล้วครับพี่น้อง
หาหมองอื่นเบิ่ง
หารูอื่น เผื่อฟลุกนะครับ
นั่น
นั่นเรียบร้อยนะครับโดนเขาแล้วครับรู
มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
ช่างตองของเราก็หารูใหญ่รูน้อยแล้วครับ มันต้องอยู่แถวนี้ ต้องอยู่มุมนี้ตรงนี้นะ เสร็จเลยพี่น้องหารูไม่เจอ ที่หาไม่เจอเสียตองลืมเจาะนะครับ
นั่น
นั่นเจอเข้าไปแล้วหนึ่งรู นะครับ
เพราะที่นี่คือหาเจอไง หัวแรง
แล้วเราก็จะทำการ
ใส่หัวแรงนะครับพี่น้อง
ใช้หัวแรงด้วยความร้อนนะครับไม่ให้ผ้า
ยับยูยี่
ขา ดยับยุยี่นะครับ ดำเนินการเจาะ
นะ มันจะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ
จะเป็นรู แบบนี้นะครับ นะครับ จะเป็นรูแบบนี้ นะครับ เวลาเราขันตะปูเกลียวเข้าไปแล้ว เขาจะเลยไม่ตีเกลียวม้วนผ้าเข้ามานะครับ
เจาะไปหึ
เจาะแล้ว
ว่าฉันต้องว่าเจาะเบิดแล้วเด้ครับ
เจอหรือเปล่า
หายไปใส่ มุมอื่นครับ
มันตีตั๋วเข้ากรุงเทพไปแล้วนั่น
นั่น
แสดงว่ารูนี้ สิ่งครับ รูนี้ต้องหาอีกนานครับรูนี้
อันนี้หูกลาง
รูกลาง
นั่น
นั่น เจอเข้าไปแล้วรูกลาง รูนี้ต้องอยู่ตรงนี้แหละ
เจาะหูได้ก็
นะครับ การเจาะรูนะครับ ฝากพี่น้องรับชมเป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกัน พี่น้องเพื่อนช่างท่านไหนที่ยังบ่รู้เนาะนำไปต่อยอดได้เด้อครับบ่หวง มีอะไรก็มาแชร์ประสบการณ์กันครับผม กับการ ทำหน้าผ้า ใส่หน้าผ้าตู้ลำโพง แชร์ประสบการณ์คอมเมนต์ในการสร้างสรรค์เนาะ การคอมเมนต์ก็เป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ มีอย่างก็มาแชร์เป็นประสบการณ์แบ่งปันกัน กับช่างตังสองของเรารูนี่หายากเหลือเกินนะพี่น้อง สงสัยจะหาถึงนู่นแหละบ่าย5 โมงเย็น นะครับรูนี้
หาอยากหลายเจาะใหม่ดอก
นะครับ เจอหรือยังเจอหรือยัง กดใหญ่กดน้อย
คือบ่เข้าพี่น้อง
แน่นอนเลยทีเดียว ว่าช่างตรงของเราลืมนะครับ เจอหรือเปล่าเอ่ย แถวนี้แหละ ช่างตรงของเราก็กำลังหา รู ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า น่าจะเจอตอนไปเข้าเวรพอดีนะครับพี่น้อง สูตรนี้ ไม่น่าพลาดนะครับ กับช่างตองของเราเจาะรู เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า
แท่งละเอียดยิบ
เละ เละครับเละ นั่นเจอเข้าไปแล้วครับ
ยัง บ่เห็นอีหลีสงสัยลืมเจาะบ่พี่น้อง
เป็นไปได้เหรอจะลืมเจาะ
นั่นแหล้ว
เจาะครบทุกมุม จะลืมเจาะได้อย่างไร งานนี้ช่างตองของเราพลาดหรือเปล่า พี่น้อง พลาดกระเวนกรรมกันเลยทีเดียว ยังหาไม่เจอครับผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง
บ่เห็น
ติดตามรับชม ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ยับมาข้างเทิงบ่
ว่าจะหาเจอตอนกี่โมง
จิ้มละเอียดยิบปานนี้น่าสิพ้อได้เลยเด้อพี่น้อง สงสัยลืมเจาะบ่
ทางนี้หรือเปล่า
นี่แหละจิ้มอยู่เนี่ย
ไม่น่าจะลืมนะ ช่างตองก็ลืมหรือเปล่า ถ้าไม่เจอก็ดำเนินการเอา
หัวแรงเจาะ
หัวแรงเจาะและ
ก่อนแล้วก็
เจาะใหม่
เจาะใหม่
นะครับ มาดูกันว่าหน้าผ้าจะขยูดอย่างไรนะครับพี่น้อง ก็ดูเทียนตองจะทำให้ดู เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ มาเจอกันพี่น้อง แน่ นู่นอีกหนึ่งรู นะครับเทียนตองเจอแล้วครับพี่น้อง โทษทีพี่น้องเมื่อกี้ ช่องนี้เทียนตองลืมเจาะครับพี่น้อง ช่างตองของเราเบลอนิดนึงครับกลับมา จากเข้าเวรเนาะยังไม่ได้นอนหลับพักผ่อนก็เลยเบลอไปนิดนึงนะครับ ขอโทษขอไปเด้อพี่น้อง คือว่าน่ะ ทำงาน ก็อยากเบลอนี่ ครับผม ฝากพี่น้องเฮา รับชมเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ครบเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นจากการ ฝัง สกรูเนาะสกรูก็เป็นหมวกร่มนะครับพี่น้อง ใช้ความยาว1 นิ้วครึ่งนะครับ แมนวอเซียน1 นิ้วครึ่งเนาะ
แม่น
นะครับ ฝัง เข้าไปในเนื้อไม้นะครับ เพื่อให้ บางคนไม่ฝังก็ได้นะครับแต่ช่างต้อง ฝังนะครับ บางคนไม่ต้องฝังก็ได้ นะครับ ฝังเพื่อให้เขาแน่น เวลา กระเดื่องออก เนื้อไม้จะได้ไม่กระทบกันนะครับ จะได้ไม่กระทบกัน เกิดเสียงความดังแทรกขึ้นมา เป็นเสียงที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เสียงที่ไม่พึงประสงค์ก็ทำแล้วฟังแล้วก็จะไม่ไพเราะนะครับ โสตประสาท เราก็ดำเนินการ ฝัง น็อตทั้งหมด 1 2 6 7 8 ตัวนะครับ 9 ตัวพอดีนะครับ ทั้งหมด 9 ตัว รวยน็อตซะเหลือเกินเทียนสอง
ตรวจเช็คนะครับแบ่งข้าง
นะครับก็จะมีตรงนี้ตรงนี้นะครับ
แบ่งข้างครับพี่น้อง
แบ่งข้างให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ จะใส่ทั้งหมด9ตัวนะครับ สกรูของเราก็จะเป็นสกรูหมวกร่มนะครับ หมวกร่มเป็นอย่างไรก็มาดูกัน นะครับว่าหมวกร่ม เขาจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ
บ่ต้องใส่แหวนนะครับ
แบบไม่ต้องใส่แหวนครับ ตอนนี้ขันเข้าไป1ตัว นะครับเทียนตองของเราขันเข้าไป1ตัวแล้วนะครับ ต่อไป ตัวที่2นะครับ ก็มาฝั่งนี้มั่งนะครับ ก็ขันเข้าไป ทำยังไงให้สวยงามนะครับถ้ามันดันขึ้นมาเราก็ถอยน็อต เกลียวเราออกก่อนนะครับ แล้วก็อัดลงไปใหม่ครับ ถ้ามันดันนะครับคือหน้าผ้าจะดันวิ่งตามเกลียวขึ้นมานะครับ เราก็พยายาม ถอยแล้วก็ ฝังเข้าไปใหม่อัดเข้าไปใหม่นะครับ ก็มา ตรงไหนมันดันขึ้นมาแล้วก็ถอย แล้วอัดเข้าไปใหม่ครับ นะครับ อัดเข้าไปใหม่ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็เสียงจะรบกวนหน่อยนะครับ ก็ฝากพี่น้อง รับชมเป็นกำลังใจกันนะครับ วิธีการ ใส่หน้าผ้านะครับพี่น้อง ต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับนุ่นหนึ่งตัวนะครับเทียนตองลืมนะครับ
ลืมลงเลย
ลืมครับไม่รู้ไงรู้นี่ก็ลืมนะครับจะใส่น็อตก็ยังลืมนะครับพี่น้อง ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ9ตัวทั้งหมด9ตัวนะครับ เก็บเป็นที่เรียบร้อยครับผม นะครับกับการ ใส่หน้าผ้า แล้วก็
ใส่ตะแกรง
ใส่ตะแกรงเหล็กนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตะแกรงเหล็กพอดลมด้านหน้านะครับ ต่อด้วยสายหน้าผ้านะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ฝากพี่น้องเรา
ครับผม คลิปนี้มีประโยชน์กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เซียนตองน้ำเด้อครับผม ไว้พบกันในพี่นาครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ